มาเจอกันตอนเช้าๆมันก็ที่นี่ก็คงประมาณเที่ยงแล้วล่ะค่ะประมาณเที่ยงไหมลูกตอนนี้เที่ยงไหม อืมนะคะ ก็ก็จะเป็นเมนูพี่คือคือพี่แจงทำอาหารทานนะคะก็เลยอย่างน้อยก็ทำทานก็เลยลองไลฟ์ เอ่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้รับดูได้ได้ดูได้ชมกันนะคะเผื่อเพลินๆบ้างเผื่อได้ประโยชน์บ้างเผื่อได้อยากทำตามบ้างเผื่อได้เป็นความรู้นิดๆหน่อยๆนะคะเพราะว่าช่วงนี้ทุกคนก็คืออยู่พักอยู่ที่บ้านใช่ไหมคะ พักอยู่ที่บ้านก็คือเผื่ออยากเอ่อมีอะไรดูอะไรทำบ้างดูทีวีอาจจะเยอะไปติดตามข่าวมันอาจจะเครียดไปนะคะคือ เวลาเราอยู่เราจะต้องปฏิบัติตัวอย่างไรเราอยู่บ้านเพราะว่าพี่แจงตอนนี้คือเก็บตัวตั้งแต่พี่แจงมาตั้ง มาจากกลับมาจากไทยวันที่สิบเจ็ดมกราคมใช่ไหมคะตอนนี้ก็วันที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกมีนาคมก็ประมาณสองเกือบสองเดือนกว่าๆใช่ไหมคะพี่แจงก็กักตัวตลอดเพราะว่าคือเกาหลีเขาก็จะมีไวรัสคือ แบบ แพร่เชื้อแบบกระทันหัน นะคะตอนแรกก็ไม่มีเท่าไหร่ตั้งแต่ตอนที่มีเรื่องโบสถ์ที่แทกูใช่ไหมคะ มันก็เป็นเรื่องใหญ่ทุกคนก็เลยแบบต้องรีบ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  คือต้องเก็บเนื้อเก็บตัวเพราะว่าพี่แจงก็ตอนที่ลงจากเครื่องเขาก็ให้บอกว่าให้มีเมสเสจมานะคะแต่ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายตอนนั้นก็ก็ออกไปบ้างนะคะ อ่า ก็คิดว่าตัวเองไม่เสี่ยงตอนนั้นก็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 เลย ไม่ได้ไม่ได้กักตัวแต่ว่าไม่ได้ไปนั่นไปนี่ไม่ได้ไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่นะคะเพราะว่าเขามีเมสเสจมาก็คืออยากเอ่อเป็นผู้มีส่วนร่วมในสังคมด้วยนะคะพี่แจงก็เลยเอ่อ เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะก็อยู่ในนั้นค่ะทีนี้ยิ่งยิ่งตอนที่แทกูระบาดใช่ไหมคะก็เลยยิ่งต้องซีเรียส แล้ววัน เมื่อวานเนี่ยไหมคะเมื่อวานสองวันก่อนใช่ไหมคะยิ่งซีเรียสไปใหญ่เลยเพราะว่ามันใกล้เข้ามาแต่ก่อนคือ ก่อนหน้านั้นอ่ะมันอยู่ไกลพี่แจงมากนะคะไกลพี่แจงมากๆเลยไม่คิดว่ามันจะมาขนาดนี้นะคะไม่คิดมา ตอนนี้ก็คือเข้ามาใกล้อยู่หลังบ้านประมาณสองถัดไปสองสามซอยเนี่ยนะคะ แต่ คือเดี๋ยวนะคะฉีดหน้าแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะ อืมหอมสดชื่นนะคะอย่าลืมนะคะดูแลสุขภาพดูแลผิวพรรณดูแล อา อาหารการกินดูแลทุกอย่างตัวเองนะคะเราต้องต่อสู้กับยาอย่า อย่าไปวิตกกังวลมากจนเกินไปมันจะทำให้ทำลายสุขภาพของเรานะคะเราต้องมีความสุขสนุกสนานในการดำเนินชีวิตใช่ไหมคะคือเราต้องมันต้องไปได้อยู่แล้วเราต้องร่วมมือร่วมใจกันนะคะทำทุกอย่างให้ ผ่อนคลายนะคะ หลังจากมันอยู่ใกล้พี่แจงใช่ไหมคะพี่แจงก็จะเล่าให้ฟังต่อนะคะ มันแต่ทีนี้เนี่ยเมื่อวานเขาก็ส่งเมสเสจคือเป็นระยะระยะใช่ไหมคะว่า ใครเข้าไป ไปซื้อไอ้ขนมปังไอ้ตัวปลานะใช่บ้างใช่ไหมคะที่เอ่อ ที่สองผัวเมียที่เขาขายกันใช่ไหมคะก็คือเขาให้รีบไปตรวจกันทุกคนนะคะตรวจแล้วเขาตรวจที่นี่ตรวจเร็วใช่ไหมคะตรวจเร็วมากใช่ไหมคะเมื่อวานเขาก็แปดสิบคนนะคะแล้วเขาก็ประกาศมาใครที่ยัง ไม่ได้รับช่วยบอกช่วยแจ้งด้วยเพราะว่าบางบางครั้งผู้สูงวัยอะไรเงี้ยแม่เศษอาจจะไม่ได้อ่านไม่อะไรเงี้ยช่วยบอกบอกต่อกันช่วยหรือใครมีใครรู้เคยถามคือคือแบบ คืออย่านิ่งนอนใจให้แต่ละคนคือรอบๆข้างมีผู้สูงวัยที่เขายังไม่ตรวจหรือเขาอาจจะเดินไปข้างนอกอาจจะไปซื้อตัวปลานี่มาทานไหมอะไรเงี้ยก็ย้ำย้ำกันอยู่นะแต่ที่นี้เขาก็รวดเร็วดีนะคะก็ก็ รวดเร็วนะคะในการตรวจว่าใคร แต่โดยส่วนมากที่ตรวจเนาะแปดสิบคนที่เมื่อวานนี้ก็คือปกตินะคะมายังไม่ติดเชื้อนะคะยังไม่ติดเชื้อนะคะก็เดี๋ยววันนี้ก็คงจะประกาศอีกนะคะว่ามีกี่คนที่ที่ติดเชื้อหรือไปไปตรวจแล้วเพราะว่าที่นู้นเขาจะรายงานส่งแมสเสจให้ทุกคนที่มีมือถือนะคะ อ่า อันนี้โดยโดยอันนี้ข้อมูลที่พี่แจงได้รับนะคะเพราะว่าอยู่บ้านพี่แจงไม่ได้ไปไหนพยายาม ไม่ดูข่าวนะคะพยายามไม่ดูข่าวมากๆไม่ดูดูน้อยมากนะคะเพราะว่าประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีถ้าดูข่าวที่นี่ก็ดู ว่ามันถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเพราะว่ายังไงแม่เสียเขาก็มาเตือนเราอยู่แล้วนะคะพี่แจงก็ทำใจให้สบายนะคะเราก็ต้อง อีกอย่างคือพี่แจงก็บอกอย่างที่บอกนะคะตอนนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆนะคะ ดีมากๆอยากจะแชร์อยากจะบอกพี่ๆน้องๆเพื่อนๆทุกคนนะคะเป็นเวลาที่ดีช่วงนี้นะคะถือสองอย่างนะคะที่พี่แจงอยากให้เราลงทุนช่วงนี้นะคะไม่ได้ใช้อะไรเลยนะคะใช้เวลาอย่างเดียวซึ่งตอนนี้เวลาเราเหลือเฟือมากนะคะสองอย่างก็คือลงทุนนะคะลงทุนเรื่องเวลานะคะดูแลสุขภาพนะคะดูแลสุขภาพแล้วก็เพิ่มความรู้ให้กับสมองของเรายิ่งเพิ่มความเพราะพวกนี้มันจะอยู่กับเราไปจนอายุไขเลยใช่ไหมคะสุขภาพถ้าสุขภาพมันจะวัดได้จนช่วงเราอายุมากเข้าไปแล้วนะคะมันจะวัดว่าเราดูแลสุขภาพดีจริงไหมนะคะ อันนั้นอันนั้นคือเอ่อ เป็นข้อ สรุปว่าคุณดูแลจริงหรือเปล่านะคะคือช่วงอายุมากๆเข้าไปเรียบร้อยคุณเป็นโรคภัยไข้เจ็บอะไรหนักๆไหมนะคะแล้วก็ยิ่งแล้วทีนี้ เรื่องความรู้ใช่ไหมคะความรู้มันไม่มีใครสามารถที่จะแย่งเราไปได้เราอยากรู้อะไรเราต้องศึกษาต้องเรียนเพราะว่าทุกวันนี้ ความรู้เนี่ย มันมันเข้ามาหาเราหาหาความรู้ได้ง่ายๆมากนะคะทางผ่าน โซเชียลต่างๆนะคะคือหลากหลายนะคะแล้วแต่เราเลือกแล้วแต่จริตเราแล้วก็ให้ชอบนะคะเราอยากเพิ่มความรู้ทางด้านไหนอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านไหนขอให้ลงทุน เวลาตรงนั้นให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้เราจะได้เป็นกูรูนะคะเป็นผู้รู้พูดได้ความเชื่อมั่นด้วยความมั่นใจนะคะโอเคนะคะเกินเรียบร้อยแล้วนะคะมาเมนูอาหารว่างวันนี้นะคะของพี่แจงก็จะเป็น เคยพี่แจงเคยรู้สึกว่าเคยทำตอนปีใหม่อะไปเอาไปที่ ที่บริษัทนะคะแต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวพี่ใจจะทำใหม่ๆสดๆเลยนะคะให้ดูนะคะ เรื่องต๊อกบกกีนะคะคือผัดเอ่อ เป็นเส้นนะคะเป็นเส้นในข้าวเหนียวนะคะเส้นข้าวเหนียวที่เป็นเส้นแล้วก็มาผัดกับปลาเส้นนะคะโอเคเป็นเมนูที่ทุกคนชื่นชอบอร่อยมากๆนะคะมีสิ่งที่ต้องเตรียมนะคะมาดูกันนะคะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็สั้นๆนะคะง่ายๆไม่ไม่ได้ยุ่งยากนะคะ มาเริ่มดูอันนี้ก็คือเป็น เป็นเส้นนี่นะคะพี่จะต้อง หนึ่งกิโลนะคะพี่จะแช่ แช่น้ำอุ่นนะคะเวลาเราไปตุ๋นเวลาเราไปผัดมันก็จะได้นิ่มตอนนี้ก็คือนิ่มๆนิ่มบ้างแล้วนะคะตอนนี้ โอเค เสียงก็เตรียมเรียบร้อยล้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาก็จะเป็น ตัวนี้นะคะ ปลาเส้นนะคะ นะปลาเส้น อันนี้ประมาณพี่จะซื้อมากิโลเอ่อครึ่งกิโล ประมาณครึ่งกิโล สี่สิบโอเปกซาชิบก็คือประมาณห้าร้อยกรัมสี่สิบก็เลยแยกเอาไว้สี่ชิ้นเพราะว่าเห็นลูกเขาบอกว่าจะเอาไว้ ทอดไว้ย่างนะคะไม่ทอดนะคะย่างนะคะเดี๋ยวพี่แจงก็จะอันนี้ก็จะใส่ด้วยอันนี้คือปลาเส้นนะคะ ได้โปรตีนด้วยนะคะแคลอรี่ต่ำนะคะแต่จะมีพลังงานจากแป้งนะคะเดี๋ยวพี่แจงก็จะหั่นอย่างนี้นะคะใส่หมดเลยนะคะคือใครมีน้อยใส่น้อยมีเยอะใส่เยอะนะคะแล้วแต่ชอบพี่แจงชอบชอบก็จะใส่เยอะนิดนึงอันนี้เป็นปลาล้วนๆนะคะ นะคะหั่นอย่างนี้นะคะแล้วอันนี้คือตัวปลาเส้นนะคะพี่แจงก็จะหั่นถือโอกาสหั่นไปเลยนะคะแล้วก็ต้นหลีกนะคะใส่ครึ่งหนึ่งนะคะพวกนี้ไม่มีผักอีกแล้วนะคะอันนี้ไว้ใส่ทำเครื่องปรุงตัวอื่นนะคะ อืม ง่ายๆนะคะเดี๋ยวพี่แจงก็จะนะคะไว้ใส่ ให้เป็นสีสันนะคะ เมนูนี้ส่วนมากคนไทยก็ชอบนะคะคนที่มาเที่ยวก็ชอบใครๆได้ทานก็ชอบนะคะมัน จัดจ้านสักนิดนึงนะคะวันนี้เดี๋ยวโอเคพี่แจงก็จะบอกรายละเอียดต่อไปนะคะอันแรกนะคะก็คือ น้ำพริกเกาหลีนะคะประมาณ สองช้อนโต๊ะแล้วกันนะคะ พี่แจงตักมาสองช้อนพูนๆอย่างนี้นะคะสองช้อนครึ่งก็ได้นะคะ แล้วก็อันนี้คือ อืมเกือบนะเนี่ย พริกป่นพริกป่นเกาหลีนะคะอันนี้พริกป่นนะคะประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ อันนี้เป็น ซอสมะเขือเทศนะคะ ก็แล้วแต่ชอบไม่ใส่ก็ได้นะคะบางบางบางคนเขาก็ไม่ใส่กันแล้วแต่นะคะพี่แจงอยากให้มันมีสี แดงเพิ่มขึ้นแล้วก็รสชาติ อ่า เปรี้ยวเปรี้ยวนิดนึงอันนี้ก็จะเป็นผงกะหรี่นะคะปกติเขาก็ไม่ใส่นะคะแต่พี่แจงอยากเอออยากลองใส่ดูยังไม่เคยใส่ไม่เป็นครั้งแรกเขาบอกว่าใส่ดูมันก็โอเคอย่างหนึ่งนะคะผงกะหรี่ประมาณสักช้อนชานะคะ ใช้น้ำตาลพี่แจงก็ใช้น้ำผึ้งนะคะ แล้วแต่ชอบแล้วกันพี่แจงใช้ประมาณสักสองสามช้อนโต๊ะนะคะ โอเคเดี๋ยวมามาเริ่มปรุงกันเลยค่ะขอถ้วยชามผสมลูก โอเค เรามาผสมกันนะคะ ใกล้ๆเลยนะลูก พวกนี้ทำง่ายมากนะคะ เอานี้ลงกัน นี่นะคะ โคชูจังเขาโคจังเขาเรียกโคชูจังนะคะเป็นพริกน้ำพริกเกาหลีนะคะไปหาซื้อได้ตามซุปเปอร์มาร์เก็ตตอนนี้ของที่ประเทศไทยหาซื้อได้ง่ายนะคะ อาหารการกินลองทานดูเป็นเมนู อีกอย่างหนึ่งที่แจงแนะนำนะคะ แล้วก็พริกป่นนะคะใส่เข้าไป ซอสมะเขือเทศใส่เข้าไป ซอสมะเขือเทศนะคะ แล้วก็ซอสนะคะ น้ำผึ้งค่ะ นะคะ เมนูนี้ลองกินแล้วสีสันก็แบบสุดยอดใส่ นี่เข้าไป ใส่ให้ทุกอย่างนะคะใส่เข้าไปแล้วก็คนคลุกเข้าให้เข้ากันนะคะ คือเพื่อให้เครื่องปรุงมันเข้ากัน ก็ตีให้เท่ากันนะคะ แรงไปนิดนึง ปกติบางท่านบางคนนะคะเวลาเขาผสมกันเรียบร้อยนะคะเขาก็จะทิ้งไว้ในตู้เย็นสัก ชั่วโมงสองชั่วโมงนะคะเพื่อจะให้ ให้มัน รสชาติมันได้เข้ากันนะคะโอเคเดี๋ยวพี่แจงก็จะเริ่มเลยนะคะ จะเริ่มผัดกันเลยเดี๋ยวเข้ามาใกล้ๆลูก จะเริ่มผัดกันเลยนะคะ เอานี้ใส่เข้าไปเลยนะคะพี่แจงจะ เดี๋ยวนี้ ง่ายๆนะคะนี่ไม่ได้ใส่น้ำมันนะคะประมาณสักห้าร้อยมิลนะคะ จะใส่มาม่าด้วยก็ได้นะคะ มีความรู้สึกว่ามันหาหาได้ง่ายเพราะว่าคนเกาหลีเขาก็ไปอยู่ที่นู่นที่ที่ประเทศไทยก็ค่อนข้างเยอะใช่ไหมคะก็จะมีอาหาร มีทุกอย่างเลยพี่แจนเคยเห็นนะคะมีผักสดผักอะไรทุกอย่างเลยและหาซื้อได้ง่ายนะคะ นะคะ เห็นไหมก็ตีให้มันแตกสักนิดนึงนะคะ ค่อยๆกวนนะคะ เริ่มเดือดแล้วนะคะง่ายๆแป๊บเดียวก็เสร็จอ่ะนะคะ คือเมนูแต่ละอย่างพี่แจนจะเอาแบบว่าเอาทำง่ายๆนะคะแล้วก็ น่าคนไทยน่าจะชื่นชอบก็เลยก็จะก็เราจะค้นหาอย่างนี้มาให้นะคะ โอเค เริ่มเดือดแล้วลงมา ปลา ค่อยๆใส่นะคะ เดี๋ยวมันจะดึงๆ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวทีนี้เอาเอาลูกชิ้นปลาใส่ ลูกชิ้นปลาเนี่ยเป็นปลาปลานี่ต้องเป็นปลาแผ่นนะคะ ปกติเขาก็จะนิยมกันอย่างนั้นนะคะเริ่มแล้วล่ะค่ะเริ่มแล้วใกล้แล้วล่ะค่ะ นะคะดูแลสุขภาพกันนะคะทานอาหารให้อร่อยนะคะเวลาเราทานอาหาร เราต้องมีความสนุกสนานในการทานนะคะมันก็จะคือเป็นการช่วยดูแลสุขภาพและก็ กระตุ้นการย่อยของเราด้วยนะคะการย่อยของเรานะคะถ้าอารมณ์ดีอารมณ์ไม่เครียดไม่อะไรเงี้ยอาหารก็จะย่อยได้อย่างดีด้วยนะคะเห็นไหมคะเริ่มไอตัวตัวเส้นอ่ะไอไอตัว อะไรข้าวเหนียวข้าวเนาะอันนี้ข้าวเนาะข้าวข้าวข้าว ข้าวเจ้าผสมข้าวเหนียวนะคะสักหน่อยแต่ข้าวเจ้าจะเยอะนะคะ เขาจะทำไปแป้งเอานี้ไปบดบดบดนะคะบดแล้วเขาก็ไปบีบเป็นเส้นออกมานะคะเป็นเส้นออกมา อืม จะได้พอดีแล้วก็จะได้ยกเรานะคะ ง่ายๆนะคะทำง่ายๆค่อยๆลงนะคะเดี๋ยวมันกระเด็นกระดอนใส่เยอะๆค่ะเพราะว่าอันนี้เพิ่มโปรตีโปรตีนนะคะโปรตีนโปรตีนจากเนื้อปลานะคะ ที่นี่เขา แบบว่า ปลาปลาเขาก็มีหลายหลายประเภทเนาะส่วนมากก็จะเป็นปลาทะเลนะคะ ปลาปลาสมมติว่าถ้าไม่มีประเภทอะไรพวกนี้นะคะพวกเรือใหญ่ๆเนี่ยเขาจะเอาไปทำเป็นลูกชิ้นปลาทั้งหมดเลยนะคะลูกชิ้นปลาก็จะมีแต่เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่ออะไรนะถ้าเป็นปลาแผ่นเขาก็เรียกออมุกเนาะ แล้วก็มีโอเด้งใช่ไหม แล้วแต่กินแล้วแต่เรียกกันแล้วกันนะคะอย่างอื่นก็ได้เป็นพวกแครอทนะคะแต่เขาไม่ค่อยนิยมใส่นิดหน่อยได้เพราะเป็นสีสันนะคะแล้วก็มีต้นหลีกนะคะ
จะใส่ผัก
บางคนก็ใส่กระหล่ำปลีนะคะ บางคนอยากคือ เพื่อจะ ได้มีกินผักกินด้วยอะไรเงี้ยนะคะ สำหรับคนที่ไดเอทเขาก็ ไม่อยากให้กินเยอะนะคะกินปลาได้ตัวลูกชิ้นปลาใส่เยอะๆก็ได้นะคะใส่ใส่ตัว ไอตัวข้าวเส้นเนี่ยใส่สักเล็กน้อยนะคะแล้วก็ใส่ลูกชิ้นปลาเยอะๆก็ได้นะคะ แล้วก็เอาผักใส่เข้าไปนะคะคือเอาเครื่องปรุงตัวนี้ผักเข้าไปก็โอเคก็รสชาติอีกแบบหนึ่งก็ก็อร่อยเหมือนกันนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมเดือดมากตอนนี้ หาจานมาให้แม่ อร่อยมากค่ะ เอาจานข้างในหรอเอาแบนๆก็ได้ โอเค เรียบร้อยแล้วนะคะไม่ยุ่งยากนะคะ ขั้นตอนไม่ยุ่งยากไม่ซับซ้อนนะคะ พี่แจงถนัดซ้ายก็หมุนไปหมุนมาอยู่นะคะ อือหือ น่ากินมาก ไข่ต้มใส่ก็ได้นะคะ ดัดแปลงเอา นะคะ น่าทานอยากให้ทุกคนได้ได้ลองทานกัน โอเค ทีนี้ โรยด้วยน้ำมันงาเอ้ย <laughs> โรยด้วยงานะคะ อืมนะคะมัน มันได้กับสถานที่แล้วก็เครื่องปรุงแล้วก็ทุกอย่างก็คือใหม่ๆจากในสถานที่เลยนะคะรสชาติมันจะแตกต่างกันอย่างไรนะคะอากาศด้วยนะคะสถานที่สถานที่เกิดของมันด้วยนะคะเดี๋ยวพี่แจงทานให้ดู อืม อืม อร่อยมาก หนุบหนับ ได้กลิ่นผงกะหรี่ด้วยนะคะเมื่อกี้ใส่ช้อนชาหนึ่งนะคะ อืม ลูกชิ้นปลานะคะเมื่อกี้ ปลาปลาเส้น อันนี้ต้นหลีนะคะ อืม ลองลองทำเมนูหลายๆเมนูลองกันทานดูนะคะพี่แจงก็จะพยายามหาเมนูง่ายๆที่จะคิดว่าน่าจะหา คือเห็นเห็นวัสดุแล้วล่ะเห็นอุปกรณ์ในประเทศไทยเรียบร้อยแล้วพี่ว่าพี่แจงว่า หาได้อยู่แล้วนะคะเพราะว่าเคยทำ เคยทำที่นู่นเพราะว่าได้ได้เจอแล้วนะคะ อร่อยมากๆอืม เข้ากัน ได้กลิ่นรสชาติผงกะหรี่นิดหน่อย คือมันไม่แรงนะคะมันก็จะมีกลิ่นซอสกลิ่น ซอสพริกของเกาหลีมันก็จะมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ เพิ่มความหอม เพิ่มความหอมแล้วก็ รสชาติให้มันเข้มข้นขึ้นนะคะ ลองทำทานดูกันดูนะคะ หรือว่าใครต้องการอยากให้พี่แจงทำให้ดูอีกหรืออย่างอื่นก็ยินดีมากๆเลยนะคะ วันนี้พี่แจงคิดว่าน่าจะพอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวขอจะขอตัวก่อน อืม ขอบคุณนะคะ วันนี้นะคะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะพี่แจงก็จะดูแล สุขภาพอย่างเต็มที่นะคะ เราต้องผ่าน โควิดไปด้วยกันนะคะ โควิดต้องผ่านโควิดเขาต้องไปไปอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ไม่รู้แต่เราต้องเตรียมตัวให้พร้อมทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจ ต้องให้ ดูแลสุขภาพแล้วก็ให้ความรู้นะคะอย่าลืมพี่แจงขอย้ำนะคะ เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมนะคะเรามาร่วมมือร่วมใจแล้วก็ไปด้วยกันนะคะ ต้องการอยากให้พี่แจงให้ความรู้ส่วนไหนก็คือบอกมาเลยนะคะพี่แจงยินดีมากๆตอนนี้พี่แจงก็โรงเรียนอีกนะคะพี่แจง เรียนออนไลน์อีกนะคะเรียนออนไลน์ตลอดเลยนะคะ ฝากทุกคนนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่แจงด้วยนะคะ ใน YouTube ก็จะ kusuma in Korea นะคะ ใน Facebook ก็จะตัวนี้นะคะ kusuma พุทธไทยสงฆ์นะคะขอบคุณมากสำหรับการติดตามรับชมรับฟังจะพอแค่นี้ก่อนแล้วก็เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ 그럼 오늘 안녕히 계세요. 시청해 주셔서 감사합니다. 사랑합니다. 바이바이 แล้วเจอกันใหม่ค่ะ.